อยากจะตีเหล็กได้ระยะนะครับ เราต้องรู้จักค่าค่าหนึ่งนะครับ ค่าค่านี้เรียกว่าตัว Dynamic Loft Dynamic Loft คืออะไร Dynamic Loft ก็คือว่าเป็นองศาตอนที่เราเอาเหล็กเข้ากระทบนะครับ โดยทั่วๆไปเวลาที่เราดูแคตตาล็อกแล้วครับ เราจะเห็นองศาของเหล็ก เช่นเหล็กเจ็ดเนี่ยเราอาจจะเห็นองศา ตอนนี้มันมีหลากหลายนะ มีตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบห้า นะครับ วิธีการวัดเนี่ยครับเขาจะวัดโดยการ วางให้ตัวก้านเนี่ยมันขนานกับแนวดิ่งก่อน แล้วก็วัดองศาออกมา อันนี้เขาเรียกว่า static loft ก็คือเอาเหล็กเนี่ยเข้าไปไว้ในเครื่องมือในการวัดองศา นะครับ ทีนี้เวลาเราตีเนี่ยถ้าเราเคยดู YouTube นะครับของโปรกอล์ฟระดับโลกนะครับ เวลาเขาตีเนี่ยเขาจะไม่ได้ตีลงมาในในท่านี้ ท่าเดียวกับที่เราเอาเหล็กเนี่ยไปวางบนเครื่องวัด เขาจะตีในลักษณะที่ว่ามือ อยู่หน้าเหล็ก นะครับ ประมาณนี้ ลองไป play ภาพ slow ดูก็ได้นะครับใน YouTube ดูนะครับ ซึ่งตรงนี้จริงๆเราเรียกว่า Dynamic Loft เช่น Static Loft อาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก้านมันขนานกับแนวดิ่งนะครับ Dynamic Loft อยู่ตรงนี้ นะครับ ในระดับมือโปรเนี่ยเขาจะตีแล้วเนี่ยมือนำหน้าหัวเหล็กนิดนึง ถ้าเราทำแบบนี้ได้ปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า Smash Factor มันจะเยอะขึ้น แล้วก็ทำให้ Ball Speed เราสูงขึ้น ที่ความเร็วหัวไม้เท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองการตีสองอย่างให้ดูนะครับ อันแรกเนี่ยผมจะลองตีในลักษณะที่ว่ามีการ เสยขึ้นไปก็มีการ flip ข้อมือ นะครับ ตีในท่านี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะโฟกัสตรงที่ตัว Dynamic Loft สีเขียวนี่นะครับ อันนี้เหล็กเจ็ด ผมจะตั้งใจตีให้มีการคลายข้อมือแบบเร็วๆนะครับ เน้นตัวหงายขึ้นด้วยครับ ก็จะสังเกตว่าตัว Dynamic Loft อยู่ที่ สามสิบสามจุดแปด องศา Club Head Speed แปดสิบสี่จุดสี่ ได้ระยะ เหล็กเจ็ด อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ด นะครับ อันนี้คือช็อตแรก ช็อตต่อไปผมอาจจะไม่ได้ตีแรงเท่าเมื่อกี้แล้ว แต่ผมเน้นเน้นตำตำแหน่งเข้าบอลก็คือว่า มือต้องนำหน้าเหล็กนิดนึง เพื่อลดตัว Dynamic Loft ลง ระยะเมื่อกี้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้า ระยะเมื่อกี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ด ball speed หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้า นะครับ ball speed ball speed หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้า ตรงนี้นะครับสังเกตว่าตรงนี้ club head speed นะครับ แปดสิบสี่จุดสี่ นะครับ Dynamic Loft ของผม สามสิบสามจุดแปด บางคนถ้ามีอาการคลายข้อมือเร็วมากๆ ตรงนี้อาจจะไปถึง สี่สิบ สังเกตว่าค่า Smash Factor ตรงนี้อยู่ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ Ball Speed ได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้า ถ้าผมสามารถ ทำให้องศาตอนเข้ากระทบลูกมันน้อยลง โดยทั่วๆไปเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าเราไม่ได้ตั้งใจทำให้ loft มันต่ำนะว่าแต่ว่าข้อมูลของพวก Data ของพวก Trackman หรือแม้กระทั่ง Flightscope เนี่ยเขาพบว่า Dynamic Loft ของ Professional ในเหล็กเจ็ดเนี่ยครับมันอยู่แถวๆใกล้ๆ ยี่สิบ บางคนก็ต่ำกว่านั้นด้วยนะครับช็อตที่สองที่ผมตีเนี่ยครับ Dynamic Loft จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ club head speed เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยไม่เยอะประมาณหนึ่ง แต่ว่าสังเกตว่า ball speed เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควรละ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ด Smash Factor หนึ่งจุดสามเก้า เมื่อเทียบกับช็อตก่อนหน้านั้นนะครับ ช็อตก่อนหน้านั้นเนี่ย ball speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดเก้า ก็เพิ่มขึ้นประมาณ ห้า ไมล์ club head speed เพิ่มขึ้นแค่หนึ่งนะครับแต่ ball speed เพิ่มขึ้นมา ห้า เลย Smash Factor ก็เพิ่มขึ้นมา สิ่งที่ทำให้แตกต่างก็คือค่านี้เลยครับ Dynamic Loft สามสิบสามจุดแปด กับ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับมันส่งผลทำให้ Smash Factor ตรงนี้สูงขึ้นนะครับก็จะทำให้ระยะมัน เพิ่มขึ้นด้วยนะครับช็อตเมื่อกี้ช็อตหนึ่งเนี่ย ได้ระยะ carry อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดเจ็ด ช็อตสองเนี่ยได้ระยะ carry อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเจ็ด นะครับ ก็ นี่แหละก็คือว่า ถ้าใครสามารถเข้า Impact โดยที่ หน้าเหล็กเนี่ยมันไม่งัดเกินไป หรือว่าไม่เยอะเกินไปเนี่ย เราก็จะสามารถตีให้ได้ให้เหล็กเนี่ยได้ระยะทาง ที่เหมาะสมได้นะครับ อันนี้ก็ฝากเอาไว้ให้นักกอล์ฟลองไปฝึกดูนะครับ ถ้าใครมีเครื่อง launch meter ที่มีค่า Dynamic Loft ให้ดูนะครับทำให้เราสามารถสร้างระยะทางในการตีเหล็กได้ได้ไกลขึ้น จริงๆ Dynamic Loft ของ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง เนี่ย ผมเท่าที่ผมลองเทียบกับพวก ข้อมูลของ พี จี เอ Tour เนี่ยผมอาจจะยังสูงไปนิดนึง ถ้าผมสามารถกดลงมาให้อยู่ประมาณแถวๆ ยี่สิบ ได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองตี ลองหาวิธีตีดูสักประมาณ สี่ห้า ช็อตดูนะครับ แล้วมาดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยที่ club head speed ไม่เกิน แปดสิบหก เนี่ยมันจะได้ ball speed สูงกว่า หนึ่งร้อยสิบแปด หรือไม่ แล้วก็ระยะ carry เนี่ยมันจะไกลกว่านั้นไหม เดี๋ยวลองตีกันดูครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมใช้เวลาเมื่อกี้ซ้อมไปหลายช็อตมากครับ ก็คือพยายาม พยายามคลายข้อมือให้มันช้าลง แล้วก็พยายามเวลา Impact ก็คือให้มืออยู่หน้าลูกพอสมควร นะครับ เพื่อทำให้ค่าตัวนี้มันมันไม่ไม่เยอะเกินไปตัว Dynamic Loft นะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ ยี่สิบจุดเจ็ด speed ก็อยู่ แปดสิบหก ก็ ไม่ต่างจากช็อตที่ สอง เมื่อกี้มากนัก ต่างกันไม่เกิน หนึ่ง ประมาณ ศูนย์ จุดเท่าไหร่ไม่รู้อะแต่ว่า ball speed มันขึ้นมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสาม แล้วก็ขึ้นมาประมาณเกือบเกือบสี่ไมล์ นะครับ Smash Factor ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่ง นะครับ ก็เพิ่มขึ้นระยะ carry ก็มา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด นะครับ เท่านี้แหละก็คือว่าถ้าเรา ซ้อมโดยที่เราเข้าใจว่าเราจะใช้ตัวแปรต่างๆ เหล่านี้มามาทำอะไร จะทำให้เราสามารถพัฒนาระยะเหล็กได้นะครับ เพียงแต่ว่าคุณต้องเข้าใจตัวแปรต่างๆ เหล่านี้ให้ครบนะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะมาพูดถึงตัวแปรอื่นนะครับ ที่น่าสนใจนะครับ